รีบกลับมาค่ะ ดูสิ ตามมาถึงที่เลยค่ะ ไม่ใช่อะไรละค่ะ มารวมตัวกันต่อที่บ้าน รีบกลับมาที่บ้าน เพราะงานยังอีกเยอะนะคะ พอเสร็จจากปวารณามา วันนี้ตาจะเล่ากิจของตัวแทนคณะศิษย์ <laughs> วัดนาป่าพงให้ทุกท่านฟังนะคะ วันนี้นะคะตั้งแต่เช้า ตาก็รีบเตรียมงานต่างๆนานา ประสานต่างๆนานา แล้วก็มีนัดกันกับพี่น้ำนะคะ ก็มาปรณาถวายต่างๆนานาที่พี่น้ำเคยทำเช่นเสื้อหรือว่าผ้าคลุมไหล่หรืออะไรต่างๆอย่างเงี้ยค่ะ ถวายพระอาจารย์นะคะ ก็ เสร็จจากพี่น้ำ พิธีนะคะ ให้กำลังใจกันพิธีมีอุบัติเหตุเล็กน้อยก็ให้กำลังใจกันไปนะคะ มากราบพระอาจารย์ อะไรอีกคะ เดี๋ยวขอนึกนิด
ไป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  พรุ่งนี้
ป้ายอะไรป้ายยา <laughs> ป้ายค่ะก็ สรุปกันเกี่ยวกับ artwork ทั้งหมด artwork ก็คือจะเป็นป้ายต่างๆที่ทุกท่านเห็นในวันงานก็ดีหรือ ด้านหน้าวัดนาป่าพงนะคะที่ติดอะไรต่างๆทุกจุดนะคะก็น้องมิ้นมาก็ นี้ก็สรุปนะคะพระอาจารย์ท่านก็เมตตานะคะมีพันเตหนุ่มก็มาช่วยกันนะคะ แล้วก็ น่าจะเรียบร้อยลงตัวรีบสั่งผลิตกันแล้วนะคะเพื่อที่จะได้มาถ่ายรูปสวยๆกันเนาะ แล้วอะไรอีกคะอะไรอีกคะ
งานเก้าอี้เก้าอี้
เอาเก้าอี้ ก็พระอาจารย์ท่านก็พิจารณาว่าโอเคพันเตมาร์คท่านก็บอกว่าจัดแบบนี้ประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วพอดีว่า เวลาตาได้ประสานหลายๆท่านบางท่านท่านก็บอกว่า เวลาลุกจะอาจจะเข้าห้องน้ำหรือการจะออกจะขยับอย่างเงี้ยก็เลยกราบขออนุญาตพระอาจารย์ให้มีทางเข้าทางออกที่สะดวกนิดนึงนะคะ ก็อาจจะไม่ได้ใหญ่มากก็เอื้อเฟื้อกันเนาะเวลาใช้พื้นที่ส่วนรวม อะไรอีกคะอะไรอีกคะ
ผักด้วยวันนี้
อ๋อใช่เดี๋ยวก็ได้ชมกันนะคะเพราะว่าพระอาจารย์และคณะสงฆ์เนาะก็ดูซิทำสื่อธรรมะไว้ให้พวกเรา ตามพระสูตรเลยเห็นไหมคะ อย่างเช่นพระพุทธเจ้าท่านก็ฝากธรรมะไว้กับใครใช่ไหมคะ ภิกขุ ภิกขุณีอุบาสกอุบาสิกาใช่ไหมทุกอย่างก็ตามนั้นพวกเราก็เป็นเม็ดฝนเห็นไหมเราก็เป็นอุบาสกอุบาสิกาเป็นเม็ดฝนเล็กๆอย่างเงี้ยเนาะ อะอะไรอีก
เมื่อวานนี้เห็นตัวแทนคณะศิษย์เอางานมาทำที่บ้านพระอาจารย์กับคณะสงฆ์เมตตานิดนึง
งานเยอะ อะ มาให้กำลังใจแล้วก็จะบอกว่ามาช่วยด้วย แล้วก็ดูสิเนี่ยอย่างเงี้ยภาษาพวกเราเรียกว่าอะไรรู้ไหมคะ งานท่วมหัว <laughs> เดี๋ยวนะคะตอนนี้ก็ทีมงานก็มารอกันแล้วนี่ตอนนี้เท่าไหร่5 โมง 5 โมงจะครึ่งละ พี่เอ๋ก็เร่งตัดคลิปต่อ ตามมาถึงนะตารีบทานข้าวก่อนเลยเพราะว่ายังไม่ได้ทานอะไรก็รีบทีมรีบทานกันก่อนแล้วเดี๋ยวรีบต่องานกันเนี่ยค่ะ โอเคเดี๋ยวทำภาพให้ดูนะคะ รักนะคะ